กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง บ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่ปากทางเข้าวัดพี่น้องเอ้ยเนาะ วัดป่านาคาธิบดีศรีสุทโธเนาะ อยู่นครไกรสรพมวิหาร แขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงสิเอาเงินมาถวายให้ทางพระอาจารย์คือเก่ามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สมทบเฮ็ดอันน่ะหลังคากุฏิลาวนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีช่วงก่อนนั้นก็มามอบเรื่องกระเบื้องพี่น้องเอ้ย รอบนี้ก็สมทบเรื่องค่าซอกค่าซ่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ตื่มๆกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เข้าวัดเข้าวาพี่น้องเอ้ย ปลดหมวกก่อนบาดนี้เนาะ ถอดหมวกก่อนเข้าวัดแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนแลงๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวเตียงก็นี่แหละ บรรยากาศดี ไปพี่น้องเอ้ย บ่เว้าหลายใหญ่กันห่าง บ่ฮู้ว่าพระอาจารย์เพิ่นอยู่ในหรือบ่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย ตอนแลงๆคือเก่ามื้อนี้ก็เนาะ บ้าโธ่ พี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์ ร่มรื่น วัดป่าเนาะ เพิ่นนั่งสมาธิอยู่บ่ โอ้โห พี่น้องเอ้ย พระอาจารย์เพิ่นเนาะ เดี๋ยวเข้าไปในเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ทางอันน่ะ ย่าอินเพิ่นอยู่ในพี้เนาะ โอ้ เดี๋ยวเข้าไปหาย่าอินเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย มันมืดแน่ได้พี่น้องเอ้ย เข้ามาพี้ก็ได้เนาะ พอดีอันน่ะ ตะเว็นก็กำลังสิตกดินแหละ แต่ว่ากุต้นไม้หลายพี่น้องเอ้ย ต้นไม้หลายก็เลยอันน่ะ อยากมันมืดแน่เนาะ บรรยากาศ ปาโธ่ ไปพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ป้า พี่น้องเอ้ย ร่มรื่นเนาะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย คือเก่ามื้อนี้เนาะ พี่น้องเนาะ ผู้ ทางหลังบ่าวเตียงก็พี่น้องเอ้ย เสียงพระเสียงเจ้าเพิ่นเทศน์อยู่เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้าไปหาพระอาจารย์เพิ่นอยู่ โอ้ เนาะ ย่าอินเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปกราบนมัสการนำย่าเพิ่นนำกัน โอ้ ฝนตกเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ ขี้ดินก็ซุ่มซื่น เดี๋ยวเห็ดออกแล้วจักหน่อยนี่พี่น้องเอ้ย งามงามงาม งามหูงามตา <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ นมัสการเด้อญา <laughs> โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ อึบ กราบนมัสการญาเพิ่น
แจ้งอยู่บ่
บ่อยากแจ้งไปไดญาเอ้ย ไปทางพุ่นได้บ่
ได้เอาสาดไป
โอ้โดยโดยโดย อยากมืดเนาะพี่น้องเนาะเพราะมันสะท้อนแสง เดี๋ยวยับมาพังนี่ก็ได้ <laughs> โอ้ถ้าพังนี่เนี่ยแจ้ง พี่น้องเอ้ย นั่งพังนี่แหละ ฝนตกบ่ยามื้อนี้
ตกเมื่อคืนนี่
โอ้จังพอจังว่าซุ่มๆ <laughs>
ตกแห้งนะเมื่อคืน
ขออนุญาตได้ยังโดย โอ้เนาะ ตัวสิดิน
ตกแห้งขนาดเมื่อคืนนี่
สุ่มแห้งเลยบ่ยา
แม่น
โอ้มีเห็ดออกแล้วซะนี่เนาะ
แห้ง แม่นแล้วบ่หึงแล้ว
โอ้ ช่วงจะมีเห็ดปวกเห็ดหยังอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
มี
<laughs> สุ่ม
ฝนแห้งขนาดนี้
บ่ได้ลมบ่ยา ทางนี้บ่มีลมบ่
ลมได้ มี
อ๋อ
แต่ว่าบ่แห้งปานใด
ทางบ้านเขาน้อยโดดแต่ว่าเอาหลังคาคนไปอึกกระทึก
หักขา หักขาเต้นจนไป
<laughs> บ่อ๋อพอแล้วอยู่ทางนี้กันเนาะ
ใครแน่ ใครแน่มีหลายคนเด้เมื่อวานนี่
<laughs> โดย
เพราะว่า งานบุญฮักแล้วของเช้านี่
อ๋อ บุญนาทีญาว่าหั่นบ่เอ้าบ่ทันซ้ำเนาะ
แม่น นั่นแหละ
ปาโธ่พี่น้องเอ้ย
ก็ พิมพ์อยู่พิมพ์พิเศษเด้
พิมพ์ไปเบิดแล้วบ่เอามาทีหลังก็ได้บ่เนี่ย
แม่น ฮะ
เอามาอันแล้วเอามาให้ทีหลังก็ได้บ่
ก็ ได้เป็นหยังก็แล้วแต่คะแนน
เดี๋ยวขาน้อยสิเอาไปให้ทีมงานเนาะ
ได้
มาทำบุญน้ำลังหั่นแหละ
แล้วแต่สะดวก แล้วแต่สะดวก
เพราะว่าขาน้อยก็หากะลงมา แต่แจกเครื่องมาแต่เซโปนเมื่อคืนนี่แหละฮอดเมื่อคืนนี่
เห็นอยู่
<laughs> โอ้ยเฮ็ดได้เด้วันนี้วะ
เป็นหยังดอก
โดย <laughs> พอดีครับมามื้อนี้ก็เลยมีโอกาส ผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละเพิ่นฝากเงินมา ให้ขาน้อยเป็นสะพานบุญให้สมทบอันนี้แหละ ตัวหลังคานี่แหละ พี่น้องเอ้ย สมทบกันตื่มกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาก็
และ ไม่ไปถามแล้วใหม่มื้อ
โดยเท่าใดเพิ่นว่าหยัง
ทั้งเบิดนั่น3,860,000
โอ้ 3,860,000เบิดเลยครบสุดเลยเนาะ
ครบหมดเลย
โดย เอ้าพี่น้องเอ้ยก็ยัง เสียดสุยหน่อยหนึงเนาะ <laughs> บ่เตียงก็มามอบวันนี้3 ล้านกับ1 แสน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ3,100,000กีบ เอาจะสมทบ ใส่เดี๋ยวหาคันก่อนพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ สิมอบ ปัจจัยให้ทางย่าเพิ่น ไว้ ซื้อไม้ซื้อตอกหรือว่าเป็นการสมทบก็ได้เนาะ
แม่น
ไว้ให้อันน่ะ เฮ็ดหลังคานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ เดี๋ยวอันนี้หัน จะไปซื้อไม้เพราะว่า
อ๋อ
มันบ่พอทางใดก็เดี๋ยวสิคุยนำเขาเจ้าติดหนี้ไว้ก่อน
โดย
<laughs> ติดหนี้ไว้ซะก่อนเนาะ
พี่น้องเอ้ย โดยก็สิประมาณนั่นน่ะ 3,800,000เนาะ
3,860,000
โอ้รีตีใช้3,900,000อันนี้เพิ่นรวมค่าส่งแล้วบ่เนี่ยหรือว่าเพิ่นส่งให้
ร้านไม้ใกล้ๆนี่เด้
อ๋อ
นี่
ติดเพิ่นไว้ก่อนก็ได้บ่
ไปถาม ได้เดี๋ยวสิ
จักปลายมันเล็กๆน้อยๆเนาะ
แม่นเดี๋ยวสิติดเพิ่น
เพอมันสิขาดอยู่ประมาณ700,000ปลายขาดอยู่760,000ปานนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยเป็นเงินไทยก็แบบพันกว่าบาทประมาณ1,500นี่แหละ
อยู่ทางใดนี่ฮะ
นี่อยู่ทาง USA แล้วก็อันน่ะเพิ่น
เดี๋ยวถ้าอ่านนำหลังเด้อ
โดยเพิ่นอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหั้นนะสองท่านชื่อเพิ่นเขียนมาอยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุนันตุพนโตเทวาฝูงเทวดาเจ้าทั้งหลาย ที่อยู่บ่ไม้ไผ่พนอมหรือสถานที่วัดว่าจงเป็นสักขีพยานในมื้อนี้วันนี้และก็มีครอบครัว
แม่ตู้ศรีไสยราช แล้วก็ แม่ตู้นางไสยราชเนาะ
เบิดบ่
โดยสองท่านเจ้า
เพื่ออุทิศถึง
แม่ตู้ศรีไสยราชแล้วก็ แม่ นางไสยราชเจ้าสองท่าน ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วโดย
ถ้าบ่ฮู้ เนาะ ถ้าบ่ฮู้ขอเทวดาทั้งหลายที่อยู่ในวัดวาอารามจงไปแจ้งข่าวที่ได้อ่านรายชื่อมาดังนี้
โดย
ถ้าพวกทานเหล่านั้นตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปอีกประการหนึ่ง
โดย
อ่านต่อ
แม่ตู้ แม่ตู้ศรีไสยราชแล้วก็ ตู้นางไสยราชเนาะ
จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีแต่อายุวันโนสุขังพลังเด้อสุขกายสบายใจที่ได้มา
โดย โดย
ซอยเป็นสมทบทุนสร้าง ต่อกุฏิเนาะตั้งออกตนโยม ก็ขอบุญกุศลส่วนใดที่อาตมาได้
โดย
บำเพ็ญเพียรมาในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ขอให้ออกตนญาติโยมจงมีส่วนแห่งบุญนี้โดยเถินสาธุ
โดยสาธุ โดย
หับพรเด้อ
โดย พี่น้องเอ้ย
สพพีติโยวิวันสันตุสาปโลโควินาสันตุมาเตปวันปวันตรายโยสุขีติกาโยโกภวะปิวาทนาสีเลสเนจัง พุทธปัญจาญิโนจตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลังอย่านามเด้อ
โดย
อายัญจะโคทกินนาทินนาสังฆเมตุปาริติตาธิคาลตังหิตาญาสถานาโสอุปกัมปติโสญติธัมโมจะอายันนิทันสิโตเปตนาปุสสะจกตาอุลาลาปารัญจาภิกขุนามาโนปาทินังตุเมปุญญังปัสสุตังอานาปะคันติทุกขปตา จันนิทุกขาปัญญาปตาจันนิปัญญาโสกปตาจันนิโสกาหุนตุสัพเพปิปาญิโนเอตาวตาจะอาเมเอจปะตังบุญญังสัพพะทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุสาธ
โดยสุาธุ
ขอให้ไปหอดไปถึงเด้อส่วนบุญส่วนนี้ขอจงย้อนกลับไปหาครอบครัวของทาน
อ่า
ที่ได้มาช่อยสร้างสาพัฒนา วัด ป่านาคาธิบดีศรีจุโธธนารามบรรทัดอิงหัง ก็ขอให้ครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อมีแต่อายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนเด้
โดยสาธุ
อ แล้วก็อันขอขอบใจทาง พ่อเตียงทองเนาะที่ได้เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้
โดย
ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อทำธุรกิจการงานอันใดขอให้ ประสบผลสำเร็จในไวๆนี้ด้วยเถินสาธ
สาธุ
ุ
โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะแล้วก็
คำพอดี
โดยสาธุ มารอบค่ำเนาะยาเนาะ
แม่น
มาตอนไหนก็ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า ตอนนี้ก็ ค่าไม้นี่สิขาดอยู่700,000ปลาย เพราะว่าทางย่าเพิ่นนี่สิไป เอาไม้สั่งไม้มาก่อนเนาะ ว่าก็น้อยได้มามอบนี่3,100,000กีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ตัวกระเบื้องนี่ พอแล้วเนาะยาเนาะ
แม่นพอแล้ว
แล้วก็ไม้พอแล้วเหลือแต่ค่าสร้าง
ค่าสร้าง
โดยค่าไม้ยัง
ฮะ
ค่าไม้ยัง
ค่าไม้นี่เด้ยังอยู่กับ
700,000 แน่นแม่นยัง700,000
แม่น
แสนปลาย760,000พี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นเงินบาทก็ ประมาณ 1,500 บาทเนาะประมาณนี้ แล้วก็ ค่าสร้างนี่เท่าไหร่ก่อนยา
ค่าสร้างนี่เขาเจ้าเอาแมกกะเล่หนึ่ง35,000
เพิ่นรวมมาให้เบิดน่ะเป็นตกอยู่เท่าไหร่เนาะ
ก็บ่ได้รวมนะมีแต่เขาเจ้าว่าอัน ไล่ให้เบิ่งซื่อๆนะ
เม็ดกะเลเท่าไหร่นะ
แมกกะเล่หนึ่ง 35,000 แล้วก็ตกอยู่130
โอ้ 30
130นี่แหละ
โอ้
เห็นเขาเจ้าแทก
35คูณ130โอ้ตกอยู่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย เม็ดละ35,000ตกอยู่4ล้าน 4,550,000พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ตีเป็นเงินบาทก็ ประมาณ 9,600 บาท พี่น้องเอ้ยค่าสร้าง
แม่น
ประมาณนี้เนาะ
เบ็ดเสร็จพอดี เป็นไหลรวมหมดเลยนะทั้ง
แล้วเรียบร้อยเนาะเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วเบิดเลย
โอเคเนาะบัดนี้ ตอนนี้นี่ค่าสร้าง นี่ประมาณ 9,600 บาท แล้วก็ค่าไม้นี่ยังเหลืออยู่ 1,500 บาทพี่น้องเอ้ยตอนนี้ได้แล้วเนาะถ้าตีเป็นเงินบาทถ้าเว้ารวมๆอีก ก็พี่น้องเอ้ยถ้าว่ายังขาดอยู่ 10,000ประมาณ 11,000 นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ 10,000 1,000น้อยๆนี่แหละก็พอดี ทั้งค่าสร้างบวกกับค่าไม้นี่มันแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้แล้วเบิดเลย ยังตะปูอีกบัดนี้เนาะยาเนาะ
แม่นตะปู
<laughs> โดยยังตะปูประมาณ 12,000ใช่พี่น้องเอ้ยประมาณ 12,000 แล้ว
ปู ตะปูกับขอเกาะ
ขอเกาะพร้อมมาเลยเนาะ
กระเบื้อง แม่น
โอ้ใส่หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย
ขอเกาะกระเบื้อง
แต่เอาเป็นที่ละอย่างๆก็ได้เดี๋ยวทาง
แม่น
พ่อแม่พี่น้องหรือว่าทาง ป้าลุงเพิ่นก็อยากจะฮู้พี่น้องเอ้ยเอาค่าสร้างก็ได้ค่าสร้างนี่ 9,600 บาทเนาะ
แม่นเอาตัวหลักๆนี่ซะก่อนนะตัวหลักใหญ่ๆ
ผู้ใดจะเป็น แม่นผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็ได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ยังที่เหลือขาดตัวนี้อยู่เนาะ 1,500 บาทเป็นเงินไทยลดง่ายๆพี่น้องเอ้ยเป็นเงินลาวก็ 760,000 กีบเนาะประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็ให้เอามาก่อนก็ได้เนาะยาเนาะ
แม่นเอามาก่อนก็ได้
โอ้ โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถามแล้วมื้อนะ
ขาดอยู่ 1,500 บาท มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฉันบ่เตียงสิขอทำบุญนำเด้อยาเด้อ เพราะว่าบ่เตียงก็อยาก
อืม
สร้างกุฏิวิหารให้ทางพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่พี่น้องเอ้ย ทางพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกว่า เป็นบุญอันกุศลอัน ยิ่งใหญ่เนาะพี่น้องเนาะบ่เตียงก็อยากร่วม ทำบุญ ส่วนนี้นำเป็นเงิน YouTube บ่เตียงเองพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่งออกวันที่23 24นี่แหละ ก็แบ่งมาเฮ็ดทำบุญนำพี่น้องเอ้ย 1,500 บาทเนาะ เป็นเงินของข้าน้อยเอง
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะ ถวายให้ทางย่าเพิ่นต่อเติมกันพอดีเอาเป็นว่าค่าไม้นี่ให้มันจบไปเลยให้มันพอเนาะ ยังเหลือแต่ค่าสร้างบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
ค่าสร้างก็ คือบ่เตียงเอ่ยไปในเบื้องต้นนั่นแหละ 9,600 บาท เป็นเงินลาวก็ 4,550,000 กีบนะพี่น้องเนาะ โดย
จั่งใดก็ ขอขอบมกขอบใจทาง บ่าวเตียงทอง Channel เนาะที่ได้มา โมทนาปัจจัยอยู่ 1,500 บาท
โดย
เพื่อ ก็ขอส่วนบุญนี้อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรและ เจ้าถิ่นเจ้าทานที่อยู่ในวัดวาหรือว่า อยู่ในสถานที่อยู่ปัจจุบันนี้เนาะ ก็ขอส่วนบุญนี้ จงย้อนกลับหาออกเตียง พร้อมครอบครัว จงมีแต่ความสุขสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยพยาธิโรคาทั้งหลายทั้งปวง จงหายไปนำลมจมไปนำน้ำเด้อจงมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตหรือในครอบครัวกันชาน ขอให้ผลสำเร็จนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิดสาธุ
สา ธุโดย ไปพี่น้องเอ้ยสั้นขะน้อยขอตัวลาได้ยาเด้อบัดนี้เด้อ
เอา
ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขอขอบมกขอบใจเด้อทั้งออกตนญาติโยมทั้ง
โดย <laughs> โดยเดี๋ยวขอกลับ ลายาก่อนพี่น้องเอ้ย สาธุ ไปค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้
<laughs>
โดยขออนุญาตเนี่ย ไป โอ้มายามใดก็ตอนแลงนะ <laughs> พอดีลงมาทางนี้เลยนะไปทางอื่นก่อนแหละ
มาเช้าพอดี
มาแล้วก็
อันหาก็มาฮอดมื้อนี้บ่หรือไง
ขน้อยมาฮอดเมื่อคืนนี่ไงประมาณ 10 โมงกลางคืนนี่แหละ
แสดงว่า3คืนบ่
2 คืน 3 มื้อเจ้า
2คืน3มื้อ
<laughs> โดย แล้วก็มื้ออื่นนี่ก็สิเดินทางต่อลงไปปากเซบัดนี้ โดยแต่
อันนั้นอันซองเอาบ่ซอง
ได้ยาโดยได้
เดี๋ยวสิเอาให้
เจ้า พอดีช่องอันย่าเพิ่น เฮ็ดบุญพี่น้องเอ้ย
100 วัน
เฮ็ดบุญ100 วันอยู่ ในวัดเนาะทางบ่เตียงก็มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซองไปยายทีมงานเพื่อเพิ่นอยากทำบุญทำกุศลนำ พี่น้องเอ้ยผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะแล้วแต่ศรัทธาพี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงก็มากรวดน้ำให้ทางสองแม่ตู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นอันนั้นล่วงลับไปแล้วว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอให้ดวงวิญญาณเพิ่นได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะ ได้เป็นอริยะบุคคลไวๆ เด้อ บ่ว่าสิเป็นตู้ศรีไสยราชเนาะ แล้วก็แม่ตู้ ตู้นางไสยราช พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเขียนมาให้นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ตู้ศรีไสยราช แล้วก็ตู้นางไสยราช พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งสองท่านก็ขอให้หลุดพ้นจากความทุกข์เนาะ สิ่งที่พบเจออยู่ บ่ว่าที่อยู่ในที่แห่งใดในโลกใบนี้ ก็ขอให้หลุดพ้นไวๆ เนาะ ขอให้ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ให้ได้พบเจอหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ได้เป็นอริยบุคคลในเร็ววัน และก็ในท้ายนี้ก็ขอให้ได้ปรินิพพานในอนาคตกาลนานใกล้ด้วยเถิด สาธุเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเตียงขอตัวลาไปก่อนเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง สาธุ